สวัสดีครับนะก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคยครับกับน้าเป้หนึ่งเดียว ช่องคนชื่นชอบในการตกปลาและอยากทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ จะมาแนะนำน้องๆมือใหม่นะครับ ย้ำนะครับ ย้ำว่ามือใหม่นะครับเนาะ สำหรับการใช้งานกบยางครับใช้งานกบยางยังไงให้ได้ผลดี 100% นะครับ ย้ำก่อนนะครับว่ามือใหม่นะถ้าสำหรับนาๆที่ มืออาชีพแล้วก็ผ่านไปนะครับ ไม่ดราม่าเนาะ อันนี้คือผมจะเน้นย้ำสอนน้องๆมือใหม่ที่กำลังเริ่มอยากหัดตกปลาอย่างเงี้ยครับ ว่าเราใช้กบยางยังไงให้มันได้ผลดี 100% นะครับนะเพราะว่าการใช้งานกบยางนี่มันใช้ได้หลากหลายแบบครับไม่ได้แบบเดียวเนาะเราสามารถสร้าง action ให้มันแบบ ได้หลายๆอย่างครับเนาะ ก็จะมีอย่างแรกเลยก็คือพื้นฐาน ส่งเหยื่อไปแล้วก็กอกลับมาเฉยๆนะครับ แล้วก็อย่างที่2ส่งเหยื่อไปแล้วก็กอแล้วก็หยุด กอแล้วก็หยุดกอแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยนะมันจะสามารถ สร้าง action ให้ปลากัดได้นะครับ คือบางทีปลาเห็นเหยื่อมาเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการเคยชินของปลานะครับ แต่ถ้าเห็นวิ่งมั่งหยุดมั่งวิ่งมั่งหยุดมั่งมันก็จะกัดนะครับ แล้วก็แบบที่3นะครับ ก็คือ jerk คันนะครับส่งเหยื่อไปแล้วก็ jerk คัน jerk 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 เงี้ยเคาะคันขึ้นมาเรื่อย เหยื่อมันก็จะกระตุกเหมือนกบมันกระโดดน้ำนะครับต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 บ ตบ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 แล้วก็หยุดอย่างเงี้ยนะฮะ ตบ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 แล้วก็หยุดอย่างเงี้ย มันจะสามารถทำให้ปลาที่เคี้ยวๆเนี่ยเข้ามาฮุบเหยื่อเราได้นะครับ แล้วก็แบบที่4นะครับก็คือ ตีให้กบดำน้ำนะฮะกบยางนี่ไม่ใช่ว่าใช้งานได้เฉพาะผิวน้ำนะครับ มันสามารถใช้งานใต้น้ำได้ด้วยนะครับ สำหรับกบยางตัวที่ขนาดไม่ใหญ่เกินไป เราสามารถกดปลายคันแล้วก็ ตีให้กบยางมันมุดน้ำมา ปลาเขี้ยวๆบางทีมันจะไม่กัดเหยื่อที่อยู่ผิวน้ำครับ มันจะกัด จังหวะที่เหยื่ออยู่ใต้น้ำนะครับ ก็ ตีให้มุดน้ำมานี่เป็น ทีเด็ดเลยพูดง่ายๆนะครับเป็นทีเด็ดสำหรับปลาเขี้ยวๆที่ ไม่ยอมเอาเหยื่อผิวน้ำนะครับ ก็ ลองนำไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาตีให้ดูด้วยนะครับ action สำหรับ 4 แบบที่ผมบอกนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ โอเคครับดู action แรกกันนะครับ คือ ส่งเหยื่อไป แล้วก็กอมาเฉยๆนะฮะ เหยื่อก็จะวิ่งมาตรงๆเฉยๆอย่างนี้นะครับ วิ่งมาตรงๆเฉยๆอย่างนี้เลย นะครับ ก็จะเห็นนะครับ ปื๊ดมานะครับ แล้วก็ แบบที่2นะครับ แบบที่2ก็จะ ตีออกไป ก็จะเห็นเหยื่อ กอได้ประมาณ 4-5 รอบหยุด อย่างนี้นะครับ แล้วก็กอต่อ หยุด อย่างนี้นะครับแล้วก็กอ แล้วก็หยุดอย่างนี้แล้วก็กอ แล้วก็หยุดอย่างนี้นะครับมันจะสามารถ สร้าง action ใหม่ๆให้ปลา อยากจะกัดเหยื่อเราได้นะครับ แล้วก็แบบที่3นะครับก็คือ jerk คัน เนี่ยนะครับ jerk แล้วก็หยุด jerk jerk แล้วก็หยุด jerk jerk แล้วก็หยุดแล้วก็จังหวะหยุดเราก็เก็บสายไปด้วยนะครับแล้วก็ jerk อีก นี่นะครับแล้วก็หยุด แล้วก็เก็บสาย jerk เนี่ยครับเวลาการเคาะอย่างเงี้ย มันจะสร้าง action ใหม่ๆให้กบยางนะครับปลามันก็จะอยากกัดเหยื่อของเราได้นะครับ ก็อย่าลืมนำไปใช้นะครับสำหรับวิธีตีดำน้ำก็ไม่มีอะไรมากก็ตีไปแล้วกดปลายคันลงแล้วก็กอเหยื่อมาธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ วิธีที่ผมแนะนำเนี่ยสำหรับน้องมือใหม่อย่าลืมนำไปใช้นะครับ รับประกันว่าน้องๆจะใช้งานกบยางได้เพลินแล้วก็ออกมาได้ผลดี 100% นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ